มันเช็คคนอยู่มันนับอยู่เฮ้ยมีเท่าไหร่วะ
มันมันคิดอยู่ว่าเข้ามามันมันจะโดนบัฟหรือเปล่าวะแพ้มา
ปล่อยก็ได้นะเดี๋ยวเพิ่งเก็บก็ได้นะรอแม่ง
เอาเจ็บเจ็บไปแล้วลุงเดี๋ยวมันก็มาครับเดี๋ยวมันก็มา
อะไร
มากูเอากับมึงเองไอ้เด็กเป็ด
เก็บไปเลยพี่จุใจอ่ะ พี่เป๊ปของจะเต็มตัวนะเล่นไม่ได้นะพี่เป๊ป
เออไม่แต่กูแทงได้อย่างเดียวชุบไม่ได้
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
เป๊ปเป๊ปเป๊ปจะทำอะไรไม่ได้เลยแล้วลุงน่าหยอกตื่นมาแทงตื่นมาแทงอ่ะคือปั๊มยาปั๊มก่ออะไรไม่ได้นะ
อ๋อ
อย่าชุบอย่าชุบกู
ชุบอย่างเดียว
อย่าชุบกูแค่นั้นพอ
ต่อไม่ได้หรอ
เฮ้ยมึงจะเล่นไหมเนี่ยบาร์บีคอนไอ้เหี้ย มาทำทรงไอ้เหี้ยแก๊งอย่างโหลกเลยไอ้เหี้ยแก๊งอย่างกากเลยบาไอ้บาร์บีคอนเนี่ยบาบิลอนเนี่ย
หวัดดีตะน้องรัก
เก็บยาวไปเลยพี่เก็บยาวผมว่ามันน้อย
ใครครับเนี่ยใครน้องรัก น้องนายเป็นใครนี่นาย มา มานี่ดี อ่ะเพลงนี้กูจะเล่นเก่งขึ้นถ้าเปิดเพลงเนี้ย
อาจจะรอเข้าตอนวิ่งออกกันนะ
งั้นกูกินยาการวิ่งออก
รถใครมารถใครมา
พวกมันมั้งพวกมันมั้ง
อวารอนหรือเปล่าอาจจะเป็นอวารอน
ก่อนเล่นก่อนไม่ต้องวิ่งออก
เออมันเล่นก่อนดีกว่าครับลง
เล่นก่อน
อาคารล่างไม่มีคนเล่นด้วยแปลว่ามันอยู่นี่แหละ
แล้วจบแล้ว
มันจบแล้วเหรออ๋อโอเค
มาแล้วนะมาแล้ว
เตรียมแล้วมัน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 เตรียมแล้ว
มา
อวารอนอวารอนก็เหมือนจะไม่เข้า
มาแล้ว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  มันเลยจะบอกว่าเอาเลยเอาเลยเอาเลยมันพูดอย่างเงี้ย
เอาไหนดิพี่มันยังนิ่งอยู่เลย
เซ็ตนะ
เยอะกว่านะ
แต่คนมันบางกว่าเรานะเราเยอะกว่าเหมือนเราเยอะกว่า
ปืนมันเซ็ตแล้วนะปืนมันเซ็ตแล้วนะ
เพื่อนด้วยนะ
พี่จุกไอ้เติ้ลบอกเยอะไหว
มาละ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 
ไม่กูบัฟได้เด็กเปรต
แล้วเอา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 แล้วทุกคนเอาแล้ว
หน้าขึ้นมาหน่อยข้างหน้าอย่าอยู่หลังห้อย
มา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 
พี่เป๊ปถ้ารู้ว่าทำอะไรไม่ได้วิ่งไปขอบ
เล่นตรงเรานะเล่นตัวเรา
ช่วยคอนะเว้ยช่วยคอนะอย่าเสียงมันกบนะช่วยคอนะอย่าเสียงมันกบนะ
มันเข้ามารอมันเข้ามารอมันเข้ามา
ชึบ
สู้สู้
ไปไปไป
มาดีไปยัง
เอาดิชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อย เจ เค เจ เค ชนหน่อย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 ชนหน่อยชนหน่อยเอาเพื่อนนี้
ไอ้นี่ตัวฟรีเลย
สู้ๆครับพี่ชายผมรู้พี่ไหว
ไปชูเพื่อนดิชูเพื่อนดิชูเพื่อนดิ
เอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบ
ชุบเพื่อนด้วยนะ
เจ เค ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยมาตายเยอะดึงเพื่อนหน่อย เจ เค ดึงเพื่อนหน่อย เจ เค
ดึงเพื่อนดึงเพื่อนได้ เจ เค ดึงเพื่อนได้
งั้น
เจ เค ดึงเพื่อน เจ เค ดึงเพื่อน
ไอ้ปืนสวยจัดไอ้ปืนสวยจัด
เจ เค ดึงเพื่อนได้ เจ เค ดึงเพื่อนได้
เจ เค ช่วยเพื่อนหน่อย เจ เค ช่วยเพื่อนหน่อย เจ เค
ชุบหน่อยปิดชุบหน่อยสวยตอสสวยจัดตอสสวยจริงตอสสวยจริง
นะอย่าประมาทนะอย่าประมาทนะมันมันเกิดเรื่อยๆนะอย่าประมาทนะน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่เดี๋ยว
ไล่กูยังให้ตายเองวะ
หน่อยปิดชุบหน่อยเดี๋ยวไม่ปิดชุบหน่อย
ยางยางยางมันชุบเรื่อยๆอยู่
ได้ใช่ไหม
อย่าประมาทมึงเอาเพื่อนขึ้นมาด้วยอย่าลุมอย่าลุมเล่น
ปิดชุบปิดชุบปิดชุบหน่อย
เฮ้ยโทษชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนให้หน่อยชุบเพื่อนให้หน่อย
เพื่อนด้วยเพื่อนตายเพื่อนด้วยเพื่อนตายชุบเพื่อนด้วย
มึงเข้ามากลางหน่อยมันเข้ามาเล่นตรงหน้าธนาคารหน่อย
เสาอ่ะเพื่อนตายตรงเสาอ่ะมันชุบเพื่อนตรงเสาก่อนเฮ้ยมึงวิ่งผ่านเพื่อนอ่ะ
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยสวยโง่ควาย
ชุบเพื่อนหน่อย
เพื่อนตายเยอะเลย
เพื่อนตายเยอะ
ตรงเสาอ่ะ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
มึงเห็นไหมตรงถนนน่าตายอีก
กินยากัน
ผมกินยากันอยู่ผมกินยากันอยู่ไม่ต้องกินไม่ต้องกิน
ชุบไป
เยอะนะใหญ่เพื่อนอะไรเงี้ยมันมันเล่นตรงเสา
นะได้เลยนะเว้ย
อ่าเอาเพื่อนด้วยรอหน่อยให้ชุบเพื่อน อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาท
ผมรีโมหน่อยผมรีโม
เอเอวารอนเขาอยู่ข้างบนเฮียเฮียลงมาดีกว่าเอวารอนเขาอยู่ข้างบนไม่ใช่ บี บี ซี เอา บี บี ซี ก่อนพี่เชื่อผม
เออไปเอาบีบีซีครับ
บีบีซีเอาบีบีซี
ดูเพื่อนด้วยมึงดูเพื่อนด้วย
อยู่ข้างบน
หมดอีกแล้ว
ลงมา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 
ไม่ไหว
โอ้ฆ่าเพื่อนอีกแล้วชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
มึงปิดให้เคลียร์หน่อยปิดให้
ไหวเปล่าเชื่อหมีไอ้สัตว์ไม่ไหวไอ้เชี่ย
เดิม
ไม่ไหวไอ้เชี่ยบีบีซีไม่ไหวเลย
แก๊งมึงแม่งอย่างกากเลยเฮีย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หมดแล้วด่าได้
ได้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 
อย่าหลุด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 
ไม่มึงฟังนะแก๊งมึงอะเน้นแต่จำนวนกากทั้งแก๊งไอ้เฮียแก๊งแก๊งเก่งแค่จำนวนนี่ฝีมือแม่งอย่างกากแก๊งมึงแม่งอย่างกากเลยมึงรู้ตัวป่ะไอ้เฮีย
เคียแก๊งควายเคียบ้า
น่าจะไปหา
ไม่บ้านบ้านแก๊งมึงอะขยะเหมือนเหมือนที่มึงอยู่จริงๆเลยไอ้เฮียอยู่ตรงขยะขยะสมชื่อ
รอแหกปากสวนอะ
ทุเรศ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ตุ้ยเฮียยังกากเคียแก๊งควาย
เก็บหมดแล้วใช่ไหม
เชี่ยมึงเผากูนะ
ขี้ขวายังไม่เป็นเลย
บอกให้นะ
เฮีย
ถามลูกเล่น
พี่พี่ไปขอบวงก็ได้เดี๋ยวผม
ไม่เอาวอลลอนมันเข้ามาเล่นบางคนแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ้อันนี้เราเพิ่มจากไอดอปมาแค่สี่คนเอง
ถ้าถ้าหมดแล้วก็
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยแก๊งกระจอกไอ้เชี่ยควายสัตว์ไอ้เชี่ยแก๊งเด็กกระจอกไอ้เชี่ยควายสัตว์
โดนโดนกู มันเมื่อกี้โดนกูอีโมไปตั้งหกเจ็ดตัวกากชิบหายเลยเฮีย
ไอ้สัตว์ไปเล่นกระจอกไอ้เหี้ย
พวกก็อย่างโง่
เล่นกระจอกไอ้เหี้ยควายเด็กกระจอกไอ้เหี้ยทุเรียนเด็กกระจอก
ฟรีทุกตัวไอ้เฮีย
เข้ากูวิ่งออกวงแล้วนะ
พวกมึงอะฟรีทุกตัวไอ้เฮียใครบ้านขยะขยะสมชื่อเลยไอ้เฮีย
ไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย
ต่อ
ต่อได้นะ
แล้วจบแล้ว
ขยะสมชื่อเลยนะทั้งตีน
นี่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 
นี่นี่นี่
ใครใครขึ้นรถไม่ทัน
ไอ้ไอ้ช้านะไอ้ช้ามึงซวยนะไอ้จูอยู่ไหนจู
กระจอกไอ้เฮียเยอะ
มาบ้ามาบ้า
แชร์
มารับกูด้วยรับกูด้วยรับกูด้วยรับ
จอกไอ้เฮีย
ไปตามพี่ตอนมาก่อน
ว่าไงน้อง
ไปเร็วใครจะอยู่ก็อยู่วะ
ไปไหนกันนะเดี๋ยวค่อยชุบหมอเดี๋ยวค่อยชุบ
ไปละจู้
พี่ตอนมาพี่เอาพี่มากับใครอ่ะ
แต่ต่อจากนี้เราไม่เรียกว่า บี บี ซี นะเราเรียกว่า บี บี ซี นะทุกคน ปีจริงครับ
ไม่ให้เรียก บี บี ซี แล้วเรียก บี บี ซี คืออะไรเนี่ย
โคตรกาก
ปีไงโง่โอ้โหเป็นอะไรไอ้ปืน
ถามหน่อยไอ้เหี้ยเราขึ้นขึ้นไปถึงสามเก้าเมื่อไหร่มันจะมีทางสู้ไอ้เหี้ยแค่แค่ยี่สิบหกมันก็สู้ไม่ไหวแล้วนะไอ้สัตว์